ผมกำลังขับรถขึ้นภูไฮครับจาก เมืองคูนคำไป เมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไซ หลังฝนตกครับกำลังจะขึ้นภูเขา รอยต่อระหว่างแขวงคำม่วนกับแขวงบอลิคำไซ มันจะมีเมืองคูนคำมา ขัดน้อยหนึ่งครับ แถวนี้มีน้ำตกเที่ยวสวยเลยครับ น้ำตกตาดสนามน้ำตก ตาดฟ้าครับ น้ำตกเทวดา น้ำตกที่ผู้คนเข้าถึงได้ยากเพราะว่ามันย่างไกลครับพี่น้อง แถวนี้ก็จะเป็นจุดที่ดินเจื่อนดินถล่ม เมื่อปีที่แล้วครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ ซ่อมแปลงทาง ให้มันแล้ว ถ้ามาด้าฝนเส้นทางนี้ก็ต้อง เบิ่งตามข่าวทุกมื้อว่าทางเป็นอย่างไรครับ คันว่าฝนตกหนักก็ควรหลีกเลี่ยงในการใช้เส้นทางนี้ Laos loop ครับเส้นทางเดินลูปแขวงคำม่วน เขากำลังซ่อมแปลงทางแล้วก็เอาดินที่มันสไลด์ลงมาออกจากทางครับ คาดว่าร้อนนี้น่าจะเห็นทางแล้ว รถบรรทุกรถทัวร์หลายๆครับ ทั้งรถจากเมืองคำเกิดแล้วก็รถจาก เวียดนามไปเวียงจันทน์จะใช้เส้นทางนี้ครับจากด่านน้ำพาวนะ เริ่มเข้าสู่จุดที่มันอันตรายแล้วครับจุดที่มันดินถล่มดินสไลด์ลงมานะครับ ก้อนหินภูเขาไม่จะหน่วยใหญ่เลยมันไหลลงมาแต่เทิงภูเขานะครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับ รถบรรทุกหลายขนาดเลยครับ ศาลาพักใจครับจุดชมวิวข้างล่างตัวเมืองคูนคำ มีน้ำตกข้างทางด้วยครับนี่ น้ำตกข้างทาง เป็นไงสมสปนาคนครับ อันนี้ก็จะเป็นรถทัวร์เตียงนอนครับจากเวียดนามเข้ามาเวียงจันทร์ ตาดฟ้าตาดเทวดาตาดสนาม น้ำตกงามแล้วก็เป็นน้ำตกลึกลับพี่น้องผู้คนยังไปเที่ยวน้อยอยู่ จุดนี้เลยครับที่ถูกดินถล่ม ลงมาอย่างหนักเลยครับ เพื่อกำลังแปลงทางแล้วก็เอาดินออกครับ ทางกกไม้ทั้งหินภูเขาครับสไลด์เจือนลงมาเมื่อหนึ่งปีแล้วครับแล้วก็ฝนเมื่อกี้ก็ ก็มีดินถล่มลงมาอยู่ครับ ก็มีรถแมคโครรถอย่างรถ จักรนักสแตนบายรอ ถ้าซ่อมแปลงทางเส้นนี้ครับ บ่อนนี้เลยกลายเป็นน้ำตกไปเลยครับ เขากำลังแปลงทางตักดินออกจากหน้าทาง เพื่อจะปล่อยรถผ่านเป็นช่วงระยะระยะอยู่ครับ ตอนนี้เพื่อนกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ตักเอามักหินออกมันตันทางอะนะ มันอาจจะเจือนลงมาใส่ดินใส่ทางในช่วงของเมื่อคืนนี้ครับ โอ้ก็ไม่ใหญ่พี่น้องครับ ให้การเดินทางเขาลาซาลงไปน้อยหนึ่งครับ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพื่อความปลอดภัย รอเวลาครับผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงครับ ระหว่างท่าขึ้นแปลงทางครับ แวะชมน้ำตกครับพี่น้อง เมื่อกี้ดินมันเจือนลงมาทับทางนะหลาย ก็เลยให้ให้การเดินทางเสียเวลา นานขึ้นกว่าเก่าครับ ยอดภูไฮครับภูไฮเป็นภูเขาแล้วก็มีน้ำตกลำธารให้ชมข้างทางครับ ตอนนี้เพิ่นปล่อยให้รถเที่ยวทางได้แล้วครับ ทั้งกกไม้ทั้งก้อนหินใหญ่ครับไหลลงมาครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดเส้นทางภูไฮ ไปบ้านหนองกอก เมืองคำเกิด โอ้พี่น้องขอนไม้ใหญ่ครับไหลลงมานะ หลายอย่างขนาด ดินมันเจือดลงมาใหม่หลายจุดเลยครับ อันนี้มันเจือดลงมาใหม่ครับทั้งกกไม้ใหญ่ หักลงมานะต้นเปื่อยครับ โอ้คุณนะพี่น้องเลย ต้นไม้เห็นนะ ใครแต่โชคดีมาถึงมือแดดออก ข้างล่างเป็นเหวครับ ไปได้ปะโอ้แต่ยานแหงพี่น้องลูกเก่งกันมาได้เสยเนาะกำลังแปลงกำลังตักดินออกทางลงเขาโค้งหลายแล้วก็ระยะการมองเห็นแคบต้องระวังครับเส้นทางนี้รถบรรทุกมันไหล ป้าโค้งงามขนาดครับพี่น้อง เข้าสู่เมืองคำเกิดแล้วครับนี่คือบรรยากาศเส้นทาง Laos loop ครับ บรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้เราเดินทางมาฮอดที่บ้านนากอก หมู่บ้าน แรกที่ เมืองคำเกิดครับ เป็นสีสันในการเดินทางครับ เส้นทาง Laos loop แขวงคำม่วน ตอนนี้ผมเดินทางมาฮอด เขตเมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไซแล้วครับ เส้นทางที่ผมเดินทางมาออนทัวร์ใน เส้น Laos loop ครับพี่น้องจากแขวงคำม่วนมาที่แขวงบอลิคำไซครับ เส้นทางนี้สวยงามตลอดเส้นทางครับ เอาไว้เจอกันที่หน้านะครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาทัวร์ลำบากในช่วงปลายฝนต้นหนาวครับพี่น้อง ทั้งมวลทั้งมีความสุขและก็ทั้งลำบากบางช่วงครับแต่ก็มีความสุขเพราะว่าเส้นทางนี้มันงามตลอดการเดินทางเลยครับ
แดนขมวนงามตามทิวเขา ดินแดนงามสาวลาวโสภาแสงตะวันสาดส่องใจเรา เมืองสงบบ้านเกิดที่นี้ แม่น้ำซีไหลลังเต็มฝั่งพัดพาความฝันลอยตามกระแส สาวลาวงามงามเดินเล่นยามเย็นใจฉันเพลินยามพบเธอ โอ้แดนคำมวลงามแท้งามจริงสาวลาวนวลผ่องเดินเล่นกลางทุ่งนาโอ้แดนคำมวลงามแท้งามจริงรักในหัวใจ งามยิ่งมา กัน แดนคำมวลสุขใจทุกคืนวัน เสียงเพลงฝันหวานหูเพลินใจ บรรเลงเพลงร้องรอคอยความรัก ยิ้มชุ่มชื่นดินแดนนี้เลย ท้องฟ้าฝน มวลเท่าแสนไกล ตะวันลาน้ำตาหลั่งย้อยแต่ใจยังคงฝันว่าสักวันจะพาน้องร่วมทางแสนนานโอ้แดนคำมวลงามแท้งามจริงสาวเรานวลผ่อนเดินเล่นกลางทุ่งนาโอ้แดนคำมวลงามแท้งามจริงรักในหัวใจ งามยิ่งมากัน โอ้แดนคำมวลงามแท้งามจริงสาวละนวลผ่อนเดินเล่นกลางทุ่งนาโอ้แดนคำมวลงามแท้งามจริงรักในหัวใจ งามยิ่งมากัน